จนทำให้ต้องยื่นเรื่องต่อรัฐบาลเกาหลีใต้ ให้เข้ามาคุ้มครองเรื่องปัญหาการล้มละลายเมื่อ 10 กว่าปีก่อนค่ะ และบริษัทนะคะก็เลิกจ้างคุณลีและพนักงานอีกราว 2,600 คนค่ะ โดยหลังจากที่ตกงานค่ะ คุณลีก็ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก และมีภาวะซึมเศร้า คุณลีเล่าต่อค่ะว่าพนักงานหลายคนนะคะประท้วงและฟ้องร้องบริษัทซันยองอยู่หลายปี กว่าพนักงานหลายๆ คน รวมทั้งเขาเองค่ะจะได้กลับไปเข้าทำงานอีกครั้งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เพียงแต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ หลายๆ คนเลือกที่จะปลิดชีพตัวเอง เพราะไม่สามารถสู้กับปัญหาทางการเงินที่รุมเร้าได้ค่ะ ตามรายงานของสำนักข่าว AP นะคะ คุณลีและเพื่อนร่วมงานของเขาค่ะที่ออกมาประท้วง ยังถูกตีตราว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านแรงงาน และโดนขึ้นรายชื่อบัญชีดำกับบริษัทรถยนต์อื่นๆ จนทำให้หางานได้ยากลำบากค่ะ คุณลีเปรียบเทียบความเป็นจริงที่คล้ายกับเรื่องราวใน ทั้งนี้ค่ะรายงานโดยนักวิจัยด้านการแพทย์จาก Korea University ที่จัดทำขึ้นเมื่อปีคศ 2016 นะคะ ชี้ว่าพนักงานที่ตกงานหรือญาติของพนักงานที่ตกงานจากบริษัทซันยองอย่างน้อย 28 คนค่ะได้ฆ่าตัวตายหรือประสบปัญหาทางสุขภาพอย่างหนักนะคะ โดยเมื่อดูกันนะคะ เกาหลีใต้ค่ะเริ่มสร้างประเทศขึ้นมาหลังสงครามเกาหลี ซึ่งเป็นหนึ่งในสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นค่ะ และสิ้นสุดลงเมื่อปีคศ 1953 นะคะ โดยเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จหลายด้านเลยค่ะ ทั้งการสร้างบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่างซัมซุงหรือความโด่งดังของนักร้องเคป๊อปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะความเหลื่อมล้ำและปัญหาทางสังคมก็เกิดขึ้นตามมาเช่นกันค่ะสำนักข่าว AP ระบุว่าชาวเกาหลีใต้จำนวนมากตัดสินใจที่จะไม่มีบุตรค่ะ
동의 서 제3항 참가자 과반수가 동의를 하 면
จนีน ภักดีธรรม VOA ภาคภาษาไทยรายงาน
게 임은 중단된 다. 맞습니까?